เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยด้วยถูกด้วยเช่นเคยคันนี้ Toyota Vios นะครับปี 06 ครับคันนี้ปี 06 เครื่องเกียร์ดีบอดี้สวยไม่มีชนหนัก สีสันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างโดยมากเป็นตามกันชนนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขับใช้งานคุ้มๆแต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยยังเงางาม มีริ้วรอยบ้างบางจุดครับ ภาษี 69 ปีหน้าครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ 49,000 บาท ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับไม่มีรอยชนหนัก พร้อมใช้กันได้อีกยาวนะครับเล่มครบราคาถูกเจ้าของรับประกันการโอนด้วยนะครับ สบายใจหายห่วงได้เลย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสมบูรณ์ครบไม่โทรมไม่ชำรุดเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด เกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ติดฟิล์มกรองแสงให้รอบคันช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยสวัสดีครับ